อันนี้แม่ แม่มึงเด้อ หนูก็อึ้ง หนูก็ หนูอึ้งไปพักหนึ่ง บอกว่าแม่ไหนคะ หนูก็พูดงี้ ก็แม่มึงแม่แท้ๆมึงนั่นแหละ ตอนนี้มึงอยู่ไหน หนูก็บอกว่าหนูอยู่ที่ขอนแก่นหนูมาทำงาน
เออ
ทำไมมึงไปอย่างงู้น มึงทำไมมึงไม่อยู่บ้าน ทำไมมึงออกไปอย่างนั้น เขาก็พูดว่าเอ้า
ได้คุยกันเป็นตุเป็นตะเลยเหรอ?
คุยตุตาได้สักพักหนึ่งก็เริ่มมาด่าทะเลาะกัน
อ้าว
อ่าว่าคือว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าทางแม่น่ะ อ่าว่าหนูเนี่ย ไม่ดูแลทางบ้านหรืออะไรทำนองนี้คือว่าอย่างพ่อแม่บุญธรรมเสียไปเงี้ย อย่างมรดกมอะไรนี่คือเขาอยากให้หนูได้ ตามแบบคนภาคอีสานน่ะ
อ๋อ
แต่ที่หนูบอกว่าเป็นไร มึงไปอย่างนั้นแล้วมึงได้อะไร คำพูดเนี้ย
แม่แท้ ๆ คุยกับเรา แล้ว มันเป็นความรู้สึกยังไงล่ะทีนี้ วินาทีแรกที่รู้ว่าเป็นแม่ ปลายสายคือเสียงแม่ เรารู้สึก
ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าทำไมแม่เขาต้องพูดแบบนี้เหมือนกับว่า เขาไม่เข้าใจว่า ตอนนี้หนูอยู่กับทางแม่บุญธรรมนี่มันเป็นยังไงเพราะเขาไม่ได้รับรู้เลยว่า สภาพที่หนูอยู่เป็นแบบไหนยังไงแล้วอยู่ดีๆเขาก็มาพูดว่าเอามึงทิ้ง ทิ้งทางนี้ไปทำไม
อืม
ก็หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรเลย
เหรอ?
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้